เงาะนะครับเงาะจากสวนเลยนะครับ ตัวนี้ อร่อย น้ำแรงพอสมควรนะครับขณะนี้ สวัสดีครับวันนี้ไอ้นายช่างชัยคนเก็บตะวันนะครับ เดี๋ยวพาไป ชม สวน เงาะโรงเรียนนะครับเงาะโรงเรียนอยู่ที่จังหวัดอุบลเรานี่แหละนะครับอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ เป็น อยู่ที่บ้านนาเรินนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ บ้านนาเริน เริ่มไอมองเห็นภูเขานะครับ ถึงแล้วนะครับ ขึ้นมานี่เป็นทางคอนกรีตตรงปลายข้างทางบ้านนาเรินนะครับ เลี้ยวขวา ถ้าตรงไปแล้วมันจะเป็นน้ำตกนะครับ แต่นี่เราเลี้ยวขวาออกมาอีกฝั่งทางหนึ่งนะครับ ก็จะมาเจอวัด แล้วก็หน้าโรงเรียนพอหน้าโรงเรียนเราก็เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่อยากเข้ามานะครับ นี่โรงเรียนนะครับ ก็เลี้ยวขวา นะครับ อยู่ในหมู่บ้านเลยนะครับ ไม่ได้ออกไปไกล นี่นะครับ จอดที่หน้าสวนเลยนะครับ เดี๋ยวลงไปชมนะครับ เดี๋ยวลงไปชมกัน มาแล้วนะครับถึงแล้วครับ สวนเงาะบ้านนาเรินนะครับอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่ มาถึงสวนแล้วนะครับ สวนเงาะนะครับ สวนเงาะบ้านนาเรินนะครับ บรรยากาศนะครับ ล้อมด้วยภูเขานะครับ ล้อมด้วยภูเขา เงาะนะครับ ตอนนี้ก็เยอะอยู่นะครับนี่ แต่ยังไม่สุกนะครับ สำหรับแฟนเพจ FC นะครับ อยากมาเที่ยวสวนเงาะวนาเรินนะครับ ก็เข้ามาได้นะครับ ที่อำเภอศรีใหม่จังหวัดอุบลนะครับ พลานหิน หลายต้นอยู่นะครับ หลายต้นอยู่ก็เจ็บขายทุกวันช่วงนี้นะครับ ก็ ทีมงานกำลังติดตั้งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ มาลงน้ำเพิ่มนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะขยายแปลงไปฝั่งทางนู้นนะครับ เป็นเงาะเป็นทุเรียนนะครับ ไปทางนู้นอีก อยากมาเที่ยวสวนเงาะใกล้บ้านก็มานะครับนี่ สวยนะครับ มาเที่ยวน้ำตกผาหลวงด้วยใกล้ๆกันนะครับ เงาะนะครับเงาะจากสวนเลยนะครับ ตัวนี้ อร่อยนะครับ ยังสีเขียวๆอยู่แต่ว่าหวาน โอ้ยคนเกือบ อร่อยนะครับเงาะ
บ่คันได้หลายเจ้าใส่ละ16 8 8
บ่อบาดาล
แต่ก่อน
70 เมตรนะครับ
ก็สิว่าเอาไว้ให้ทดสอบสอง
ว่าแล้วก็สุกแล้ว
ท่อ 1.5 นิ้ว 13 เนาะ13 ท่อน 52 เมตรนะครับ เราจะหย่อนลงไปบ่อ 72 เมตร ท่อตาเสือ 8.5 นิ้ว 2 นะครับ ระดับน้ำค่อนข้างลึกนะครับบ่อนี้
ข้อยว่าจะถามข้อยว่าสิเอาบิลซื้อของไหมเราข้อยไปหาบ่เห็นข้อยบ่สนะแล้วข้อยเลยเศร้าเมื่อวาน เขาบ่ค่อยซื้อท่อนละ120พุ่นแบบหนา4 5ประตูประตูน้ำใหญ่ ซื้อปีกายนี่เพราะว่าปีนี้มันแฮงสิขึ้นอีกแล้วก็ว่าแสดงว่าขึ้นอีก5 บาทเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าปีกายนี่
น้ำบ่อยู่เลิกเว้ย
ฮะ
น้ำบ่อยู่เลิกหรอกแต่ว่ามันสิอยู่ ได้โดนบ่
ตอนนั้นถึงน้ำแล้ววันนั้น
เออ
จักเมตรจักท่อน2 ท่อน
สองท่อน
8 เมตร
บ่ถึงแปด
เราว่าระวัดจาก
ประมาณ 6 เมตร
แต่นี้ไป6 เมตรถึงน้ำเราว่าสิบ่
นั่นละแม่นน้ำ6 เมตร
6 เมตร
เราว่า
แม่นแต่ว่า
เป็นหยัง เป็นหยังจังจักเราเอา
ไฟเบอร์ให้พร้อมแน่นอนนะ
สาดเรืออันยิ่งคือราคาพูด แต่อยู่ทางเนี้ย มันยังบ่ ดื้อ
พันเจ็ด พันเจ็ดหมอโอ้พันเจ็ดมา
ไม่อย่างไร
ลองปั๊ม แบบไอ ยังไม่ตั้งแผงนะครับ แบบไม่มีแดดก่อน
น้ำลงเลย
ท่อ 1.5 นิ้วนะครับ
น้ำบ่ร้อน
ทำเพื่อที่
แดดมาเหรอ อันนี้แดดเริ่มมานะครับ เมื่อกี้ยังไม่มีแดดนะครับ น้ำเริ่มพุ่ง แดด
มันไปฟัง
นิ่งมันไหลลงไปทุนนั่นน่ะ
แล้วมันแบบ ไหนครับ แล้วมันแบบ
น้ำแรงพอสมควรนะครับขณะนี้
แล้วมันเป็น แค่
ก็ลงไป 44 เมตรนะครับ เมื่อกี้ลงได้แค่ 44 นะครับ ลงต่อไม่ได้นะครับ มัน ปั๊มติดนะครับ
คือให้เป็นแค่ แต่ว่าน้ำพ่อบ่ ถ้าน้ำตาน้ำนี่
ออกได้ดีนะครับ ออกได้ดีนะครับ ที่สวนเงาะนะครับบ้านนาเรินอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ
ที่ รถ แต่ว่า น้ำได้น้ำบ่ น้ำบ่เบิด ไปกัน แห้งหนึ่งแล้วก็
เดี๋ยวทดสอบยาวๆนะครับ เพราะว่า ยังไม่ตั้งแผงนะครับ เพราะว่าต้องลองดูน้ำก่อนนะครับ ถ้าน้ำได้เราจะตั้งแผงนะครับ เพราะบ่อค่อนข้างลึก 72 เมตรนะครับ เราก็ไม่มั่นใจในน้ำเหมือนกัน
ใช้ทาง
นะครับ เพราะว่าช่างเจาะก็บอกว่าน้ำไม่เยอะนะครับ
เป็นทางดีกว่า
ลงไปประมาณ1 ชั่วโมงแห้งนะครับน้ำหมดเลยนะครับ
ว่ากันย่อขึ้นย่อลงเมื่อถ้าย่อขึ้นรถก็ย่อขึ้นบัด
ก็
มามือไม่ก็ย่อ
โชคดีนะครับเราลองน้ำก่อนยังไม่ได้ติดตั้งแผงนะครับ
ขึ้นเอา
เดี๋ยวเรา
มามืออื่น
ก็เก็บอุปกรณ์ยกปั๊มคืน
เมื่อหอดก็เอาลงคือเก่า
นะครับแล้วก็รอช่างมา เจาะบาดาลอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวมาเก็บงานกันต่อนะครับ พบกันใหม่คลิปถัดไป ครับผม มาชมกันต่อนะครับ วันใหม่นะครับ วันใหม่หลังจากช่างเขาเจาะแล้วนะครับ ที่สวนเงาะบ้านนาเรินนะครับ ช่างเจาะเรียบร้อยนะครับ เจาะอยู่ ฝั่งทางนี้นะครับ ตอนนี้บ่อบาดาลเราอยู่ฝั่งทางนี้นะครับ เดี๋ยวไปดู ทีมงานนะครับกำลังติดตั้งกันน้ำเป็นยังไง เดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมกันนะครับไป กับ มาต่อนะครับ ก็ทักทายกันอีกครั้งนะครับ หน้างานที่สวนเงาะบ้านนาเรินนะครับ ตอนนี้เป็นบ่อใหม่ เจาะ ไว้ที่ 32 เมตรนะครับ ตอนนี้ลงปั๊มทดสอบที่ 28 เมตรนะครับ น้ำ โอเคนะครับ เราลองมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ทีมงานเข้ามาลอง ไหลได้เต็มลำดีนะครับ พุ่งเป็นลำเลยนะครับ แต่เป็นแผงตัวนี้เป็นแผงซันฟรี 450 วัตต์ mono half cut cell นะครับนี่ที่เห็นอยู่นี่จำนวน 4 แผงนะครับ ก็ยังไม่ได้ตั้งนะครับ ลองน้ำก่อนนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ก็ผ่านนะครับ น้ำนี่ทีมงานลองประมาณจะชั่วโมงแล้วนะครับ ได้ ก็เดี๋ยวเก็บงานโครงสร้างและตั้งแผงนะครับ ดูน้ำนะครับ แรงเลยนะครับ 15,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับปั๊มตัวนี้ ใสแล้วนะครับ น้ำนี่ใสเลย
ไปเลย
32 เมตร แต่ว่าเขาลง28
โอ้
เดี๋ยวพาดูแผงนะครับ ตัวนี้เป็นซันฟรี 450 วัตต์ mono นะครับจำนวน 4 แผง เป็น half cut cell นะครับ เป็น multi busbar 450 วัตต์นะครับ ตัวนี้แผ่นใหญ่ ยาว 2 เมตร 2 เมตรเท่าไหร่มิง2 เมตร 20ประมาณนั้นเนาะแผ่นใหญ่นะครับตัวนี้ เอามาใช้กับปั๊ม 1,500 วัตต์นะครับตัวนี้ 450 วัตต์นะครับ อันนี้ก็ไอกำลังเก็บสายไฟนะครับร้อยท่อไปที่บ่อนะครับ control ก็เป็น high volt นะครับตัวนี้ high volt จะเป็นกล่องสีฟ้านะครับ สังเกตง่ายๆ ถ้าเป็นสีส้มจะเป็น AC/DC นะครับ ตอนนี้ เป็นกล่องสีดำจะเป็นรุ่นมาตรฐานนะครับ บรรยากาศอยู่ริมอุทยานแห่งชาติผาหลวงนะครับนะเห็นแนวภูเขานะครับ ฝั่งทางนู้นครับ ตัวนี้เพิ่ม 3 ทางนะครับ 3 ทางที่ฝาบ่อนะครับ ลงไปที่สระลูกนี้นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งขึ้นไปที่สวนเงาะนะครับ แยก ทดสอบกันต่อนะครับ อันนี้หลังจากเก็บสายเข้าตู้แล้วนะครับ เปิดลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้ำก็ไหล ตัวนั้นเป็น 3 ทางนะครับ ตรงนั้นใส่ 3 ทางแล้วนะครับ ก็ไหลได้เต็มนะครับ เหลืองานเทปูนนะครับ สายก็เข้าแล้วนะครับ ใส่วาล์ว 3 ทางนะครับ แยกไว้ 2 ตัวนะครับ เพื่อแบ่งใช้งานนะครับ เรียบร้อยนะครับ ปิดงานสวนเงาะบ้านนาเรินนะครับ มา 2 รอบนะครับ ถึงจบนะครับ อันนี้รอบ 2 นะครับ บ่อใหม่ย้ายมาไกลเลย จากเดิมอยู่ตรงนู้นนะครับ ในสวนเงาะนะครับ อันนี้ย้ายมาที่ด้านล่างสวนนะครับ ก็จบงานเรียบร้อยนะครับ ไฮโวลต์ 1,500 วัตต์ 15 คิว กับโมโน 450 วัตต์ ซันฟรี จำนวน 4 แผงนะครับ ขอบคุณครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม